เด็กชายคนนี้ชื่อว่าโทจิมะ เขาชอบคาเมนไรเดอร์มาก จะบอกว่าเข้าเส้นไปแล้วก็ไม่ผิด เขาอยากจะเป็นไรเดอร์เลยแปลงร่างทุกวัน แต่เมื่อโตขึ้นก็มีเหตุการณ์ที่หญิงสาวคนหนึ่งมาสารภาพรักกับเขา เขาก็ดีใจมาก เลยตอบตกลงแบบไม่ทันคิด แต่ว่ามันก็เป็นแค่เกม สุดท้ายโทจิมะก็แหว แถมยังเป็นตัวตลกให้คนอื่นอีก แต่โทจิมะก็ไม่ได้สนใจเลย เขามาที่ริมแม่น้ำเฉกเช่นที่เคยทำในทุกๆวัน หญิงสาวคนเดิมก็มาขอโทษ เธอรู้สึกผิดจริง ๆ เธอไม่ได้อยากทำ แต่เธอโดนบังคับ และเธอยังชมว่าโทจิมะนั้นดูเท่ด้วย โทจิมะก็เขิน แต่ว่าไอ้อ้วนมันก็มาแตะอังหญิงคนนี้ โทจิมะเห็นก็เข้าไปช่วย แต่ไอ้อ้วนมันแค้น เลยจะต่อยโทจิมะ แต่โทจิมะก็รับไว้ได้และต่อยสวนกลับไป พวกไอ้อ้วนแพ้เละหมดสภาพ แต่พอมาอีกวัน พวกไอ้อ้วนไปเอาแก๊งมาที่โรงเรียนของโทจิมะ และมันยังจับผู้หญิงคนเดิมเป็นตัวประกันให้โทจิมะโผล่มา โทจิมะก็ออกไปหาพวกมัน มาถึงโทจิมะก็ด่าพวกมันทันที ว่าทำตัวเป็นกุ้ย พ่อแม่ส่งมาเรียน พวกมึงเสือกมาก่อเรื่องไปทั่ว ถ้าอยากจะสู้ก็ไปสู้กับความชั่วร้ายสิวะ พวกไอ้อ้วนได้ยินก็สำนึกผิดแทบไม่ทัน แต่พวกมันก็ยังแค้นโทจิมะอยู่ เลยยกพวกเข้าลุมโทจิมะหนึ่งต่อห้าสิบ โทจิมะจะไปเหลือเหี้ยอะไรล่ะครับ เละอย่างขี้ พวกไอ้อ้วนมันก็เอาตัวผู้หญิงไป หวังจะปู้ยี่ปู้ยำเธอ เธอก็ขอให้ร้องให้คนอื่นช่วย แต่มันไม่มีใครกล้าพอจะไปช่วย เธอเลยตะโกนเรียกโทจิมะ เมื่อมีคนต้องการความช่วยเหลือ โทจิมะจึงใช้ไม้ตาย ถอดเสื้อออก เผยให้เห็นรอยสักเข็มขัดอันเด่นชัด แล้วโทจิมะก็เริ่มแปลงร่าง พวกกุ้ยเห็นก็พากันขำกาก แต่โทจิมะไม่สนใช้หมัดคุยแทน สุดท้ายพวกกุ้ยเละ มันก็หวังจะได้รับคำชมจากผู้หญิง แต่เธอดันกลัวมันจนวิ่งหนีเตลิดไปเลย โทจิมะก็ช้ำใจมาก และคิดว่าพวกช็อกเกอร์คือศัตรูของตัวเอง นับแต่นั้นโทจิมะก็ฝึกร่างกายมาตลอด นานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนนี้เขาอายุ สี่สิบ เขาก็ยังฝึก โทจิมะแข็งแกร่งขนาดที่ว่าหมียังต้องยอมแพ้ แต่โทจิมะรู้ดีอยู่แล้วว่าช็อกเกอร์และคาเมนไรเดอร์มันมันไม่มีจริง เขาจึงตัดใจขายของสะสมเกี่ยวกับคาเมนไรเดอร์ทิ้งทั้งหมด ชีวิตก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่เขาก็ไปเจอข่าวข่าวหนึ่ง เป็นข่าวโจรมาปล้นร้านขายของ พวกมันใส่โม่งเหมือนพวกช็อกเกอร์ โทจิมะสนใจมาก แต่ก็คิดว่ามันก็แค่โจรกระจอกทั่วไป เขาจึงไม่ได้สนใจมาก แต่ว่าเรื่องโจรช็อกเกอร์มันเริ่มหนาหูเรื่อยๆ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ที่เดียว มันลามไปทั่วเลย แต่โทจิมะคิดว่าพวกนี้มันน่าจะเบียว เลยไม่ใส่ใจ ตกดึก เขาก็ไปที่งานเทศกาลกำลังเพลินกับทาโกะ อยู่ดีๆ มันก็มีพวกช็อกเกอร์โผล่มาอาละวาด ลุงเจ้าของร้านทาโกะโดนซ้อม แต่ก็ไม่มีใครช่วย โทจิมะเห็นแบบนั้น เลยเดินไปซื้อหน้ากากคาเมนไรเดอร์ และก็เอามาใส่ ร่างกายของโทจิมะก็สูบฉีดมากขึ้น ภายใต้หน้ากากเขาก็ร้องไห้ ทั้งกลัว ทั้งอายและเขิน แต่เขาก็ซัดพวกกิกี้ร่วงหมด ยังมีท่าไรเดอร์คิกอีก ใครเห็นต่างก็อึ้ง โทจิมะที่อายก็รีบหนีไป แต่เหตุการณ์นี้มีคนถ่ายไว้ เลยกลายไปไวรัลไปทั่วเน็ต และเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งเห็นเธอก็เจ็บใจ เพราะเธออยากเป็นคนแรกที่จัดการพวกช็อกเกอร์ ดูแล้วเธอก็น่าจะชอบคาเมนไรเดอร์เช่นกัน แล้วโทจิมะในฐานะคาเมนไรเดอร์เก๋จะทำยังไงต่อไป สามารถไปรับชมได้ที่บิลิบิลิ ชื่อเรื่องว่าโทจิมะอยากเป็นคาเมนไรเดอร์ครับ